สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Birthday นะคะ ทุกท่านที่มีวันเกิดในวันนี้ หรือว่าเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่มีวันเกิดในวันนี้หรือว่าเดือนกันยายนนี้จงมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้หล่อตลอดไป ไม่เจ็บไม่จนนะคะ แล้วก็อย่างเคยนะคะ ก็คือว่าครูแต๋ววันนี้จะนำเสนอคลิปในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ <coughs> เกี่ยวกับ birthday party โอเค birthday party อันนี้ก็คือว่า <coughs> หนึ่งมีจิตมีมีเจตนาและจุดประสงค์ที่จะมาอวยพรทุกคนที่เกิดในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าในแต่ละคลิปของครูแต๋วเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอการใช้วลี เอ่อ การฝึกใช้คำศัพท์นั้นๆ เอ่อในประโยคต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอธิบายความหมาย อธิบายหลักการใช้ โดยเอาหลักของแกรมมาเข้ามาอ้างอิงนะคะ แล้วก็มียกตัวอย่างประโยชน์ประโยคเพื่อให้พวกเราได้สามารถเรียนรู้และนำไปใช้กันได้ในชีวิตประจำวันนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลยซิว่าวันนี้เราจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือ เอ่อไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่าเอ่อ no เป็นเป็นวลีที่ว่า may บวกกับ you แล้วก็จุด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 ทีนี้ตรงจุดจุดนี่แหละมันจะใช้อะไรได้บ้าง แล้วคำว่า may บวกกับ you ก็กลายเป็น may you แปลว่าขอให้ขอให้อะไรติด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  blah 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 โอเค มาดูคำศัพท์กันหน้าถัดไปคำศัพท์ก็คือคำว่าคำแรกที่เราเจอก็คือ puff คำว่า puff ในที่นี้แปลว่าลมเป่านะคะเอ่อเป็นการเป่าลมเป่าทีเอเป่าเทียน เป่าเทียนวันเกิด หรือว่าถ้าเป็นคำกริยาก็แปลว่าสูบบุหรี่ส่วนมากคนอังกฤษเขามักจะชอบใช้กันว่า have a puff แปลว่าไปสูบบุหรี่ต่อมาคำว่า candle ก็คือเป็นเทียนนั่นเองนะคะ birthday ก็คือทุกๆคนรู้จักในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักคำว่า birthday นั่นก็คือแปลว่าวันเกิดนั่นเองโอเค blow ในที่นี้ก็คือเป่า เป่าอะไรก็เป่าเทียนนี้เนาะ make a wish ก็คือเอ่อคำอธิษฐาน โอเค มาดูว่าแต่ละเอ่อในบทสนทนาสนทนาของคลิปนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เป็นใครที่มาคุยกัน โอเค บทสนทนาวันนี้จะมีสามคนนะคะก็คือลีมีคริส แล้วก็แคลร์แล้วเรามาดูซิว่า birthday วันนี้เป็นงานของใคร ใครจะเป็น birthday boy หรือว่า birthday girl เรามาลองดูบทสนทนาเอ่อเหล่านี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยลีบอกว่า here comes the birthday cake here comes the birthday cake ให้เราดูตรงที่ครูแต๋วขีดเส้นใต้เนาะ ตรงนี้ในบทบรรทัดแรกนี้ก็ขีดเส้นใต้คำว่า birthday cake เดี๋ยวเราไปดูตรงท้ายสนทนากันว่า birthday cake นี่มันแปลว่าอะไรนะคะ เออลีเขาบอกว่าอามาแล้วจ้าเออเออเค้กวันเกิดมาแล้วจ้าคริสเขาบอกว่า now let's sing happy birthday for Claire now let's sing happy birthday for Claire โอเค sing แปลว่าร้องเพลง let's sing ก็แปลว่าเรามาร้องเพลงกันเถอะ มาพวกเรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับแคลร์อ่าโอเค ที่นี้เรารู้แล้วนะว่าวันเกิดนี้ของใคร ของแคลร์นั่นเองใช่ไหม เพราะว่าเขาจะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับแคลร์โอเค ถัดมาลีก็บอกว่า let me sing I have a great voice let me sing I have a great voice ลีก็บอกว่าโอ้ยให้ฉันร้องเถอะ ฉันมีเสียงเพราะนะเธอ โอเค เสร็จแล้วลีก็ร้อง Happy Birthday to you เหมือนหนึ่งที่เราร้องไปในเอ่อตอนที่เปิดฉากมาแล้วเนาะครูแต๋วก็อวยพรให้กับแคลร์แล้วก็พวกเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> เสร็จแล้วแคลร์เขาก็บอกว่า thank you very much thank you very much แปลว่าขอบคุณมากนะคะ ถัดมา คริสบอกว่า be sure to blow out all the candles in one puff. Be sure to blow out all the candles in one puff. โอเค ให้เราดูตรงขีดเส้นใต้ be sure เป็นหนึ่งวลีแล้วเนาะ to blow out เป็นอีกหนึ่งวลี แล้วก็คำว่า candles แล้วก็คำว่า puff นะคะ ตรงคำว่า be sure เนี่ยเราจะใช้คำว่า make sure ก็ได้นะคะ เหมือนกันแปลเหมือนกันใช้เหมือนกันวิธีเดียวกันเลย โอเค แปลว่าอะไร Be sure to blow out all the candles in one puff นั่นก็คือว่า มั่นใจนะว่าเธอต้องเป่าเทียนนี้ให้ให้ให้ดับทั้งหมดเนี่ยภายใน one puff ก็คือในในลมในการเป่าครั้งเดียวคือปุ้มเดียวก็คือเออเทียนทั้งหมดมันจะต้องดับหมด โอเค ลีบอกว่า and don't forget to make a wish. And don't forget to make a wish นั่นก็คืออ๋อแล้วก็อย่าลืมนะที่จะเอ่ออะไรนะ อธิษฐานด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมที่จะอธิษฐานก่อนเป่าเค้กนะ แคลร์เขาก็โอเค ก็อธิษฐานเสร็จ make a wish make a wish ก็คืออธิษฐานแล้วตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เป่า โอเค they all went out. โอเค they all went out นั่นคือ โอเค ฉันเป่าแล้วใช่อธิษฐานแล้วแล้วเป่าเทียนแล้วมันมันดับหมดทุกเล่มเลยคริสก็บอกว่า ตอนนี้เขาก็อวยพรเพื่อนแล้วนะเขาก็บอกว่า May all your wishes come true. May all your wishes come true. นั่นก็คือ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอปรารถนาเนี่ยเป็นจริงนะจ๊ะ ขอให้คือสมหวังสมดังปรารถนาทุกสิ่งในที่เธออธิษฐานนั่นเองหมายความว่า may นะคะ ต่อมา Shall we cut the cake now or shall we wait for Stephen and Bill? Shall we shall we cut the cake now or shall we wait for Stephen and Bill? เออเราจะตัดเค้กกันเดี๋ยวนี้เลยไหม หรือว่าเราจะรอสตีเวนกับบิลให้มาก่อน โอเค เออพี่น้องที่รักค่ะ บทสนทนาระหว่างเพื่อนสามคนนี้ก็หมดแล้วนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เอ่อวลีว่า may you จุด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 ใช้อะไรได้บ้างประเดี๋ยวจะมีเอ่อเป็นประโยคตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็ <coughs> หวังว่าเราคงจำที่คำที่ขีดเส้นใต้มาได้บ้างแล้วนะ ทีนี้โอเคมาดูซิว่าคำศัพท์ในที่น่าสนใจในในสคริปต์ของบท conversation อันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอเคคำแรกก็คือคำว่า sing S I N G sing S I N G sing sing ในที่นี้เป็นคำกริยา verb แปลว่าร้องเพลง ตัวอย่างประโยค The drunk man started to sing. The drunk man started to sing. ก็คือคนเมาก็เริ่มร้องเพลงแล้ว โอเค ต่อไป wish W I S H wish W I S H wish คำว่า wish ในที่นี้เป็นคำนามนะคะ เราจะใช้เป็นคำกริยาก็ได้ เป็นคำนามก็ได้ แต่ว่าในเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยคำว่า wish ในที่นี้เป็นคำนามเนาะ แปลว่าคำอธิษฐานนะคะ What is your birthday wish? What is your birthday wish? เธออธิษฐานอะไรล่ะในงานในวันเกิดของเธอนั่นน่ะ มีอันนี้ผิด โทษทีลืมแก้ เธออธิษฐานอะไรในวันเกิดของเธอล่ะ <coughs> Sorry นะคะ หน้าแตกนิดนึง แก้เพราะเมื่อกี้ลืม โอเค ต่อไปคำว่า birthday B I R T H D A Y B I R T H D A Y birthday อย่าลืมนะคะจำได้ไหมใครที่เคยเรียนกับครูเต๋าจะรู้นะว่าครูเต๋าเวลาฝึกสอนออกเสียงเนี่ยทำยังไง ถ้าเราเห็นคำว่า T ตัวเอ่อตัว T กับ H อยู่ติดกันเนาะ T กับ H อยู่ติดกัน ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงต้นคำกลางคำหรือปลายคำปลายคำปลายคำถ้าเราเห็นเขาอยู่คู่กัน T กับ H คู่กันเมื่อไหร่ปุ๊บแลบลิ้นก่อนเลย นั่นคือ birthday birthday โอเคคำว่า birthday ในที่นี้เป็นคำนามแปลว่าวันเกิดตรงตัวเลย ดูซิว่าใช้ยังไง I hope you did not forget his birthday. I hope you did not forget his birthday. ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่ลืมวันเกิดเขานะ คำศัพท์ตัวคำต่อไปคำว่า puff puff แปลเป็นได้ทั้งคำนามแล้วก็คำกริยา ถ้าเป็นคำนามแปลว่ากลุ่มนะคะ Puff of steam came from the locomotive. Puffs of steam came from the locomotive. นั่นก็คือกลุ่มควันที่มาจากหัวรถจักรนั่นเอง หัวรถจักรเราคงเคยเห็นแล้วเนาะรถจักรก็คือคล้ายๆกับรถไฟ แต่มันเป็นรถจักรที่มันใช้เครื่องจักรน้ำหรือเปล่า แต่ว่าเราจะเห็นมันมีแบบเป็นเป็นเหมือนกับกลุ่มควันขึ้นมาจากตรงนั้น โอเค แต่ว่าถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าสูบบุหรี่เหมือนอย่างที่ตะกี้ครูเต๋าได้เอ่ยไปในตอนต้นคลิปแล้วว่า puff แปลว่าสูบบุหรี่ก็ได้ คนอังกฤษมักจะนิยมใช้กันว่า have a puff ฉันไปสูบบุหรี่มา ต่อมาคำว่า blow B L O W B L O W อ่านว่า blow เป็นคำกริยา แปลว่าพัดผ่าน A breeze blow over the park. A breeze blow over the park. นั่นก็คือว่า breeze ก็คือสายลมพัดผ่านที่สวนพักผ่อนนี้คำว่า breeze ในที่นี้ขอแถมนิดนึง B R E E Z E คำว่า breeze ในที่นี้เป็นลมที่เอ่อมันเป็นลมที่ที่มันไม่ใช่มากับไอร้อนอ่ะ มันมากับไอไอไอแบบเหมือนกับความชุ่มชุ่มชื้นชุ่มชุ่มชื้นใช่ไหมมากับความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมันเนาะอย่างเช่น สมมุติว่าฝนตกใช่ไหมแล้วก็อากาศเย็นเออแล้วก็มีลมพัดผ่านเราก็จะได้กลิ่นของความชุ่มชื้นของของฝน หรือว่าเป็นลมที่พัดมาจากทะเลที่เอ่อนำความชุ่มชื้นเข้ามาให้ หรือเอ่อตามภูเขาอะไรอย่างนี้เนาะถ้าอากาศเย็นๆเราก็จะได้กลิ่นของ breeze ในที่ก็คือลมที่มากับความสดชื่นนั่นเอง โอเค ต่อมาคำว่า candle C A N D L E C A N D L E candle เป็นคำนามแปลว่าเทียน Jamie lighted up a few candles. Jamie lighted up a few candles. ก็คือเจมี่ได้จุดเทียนขึ้นสองสามเล่ม โอเค เอ่อคำศัพท์ของที่เด่นๆของในในสคริปต์ของวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปท่องศัพท์กันนะจ๊ะที่รักครูแต๋วหามาให้แล้วทั้งคำอ่านคำแปลเนาะยังไงก็เรียนรู้ตรงนี้เอาไว้เอ่อเรียนรู้วันละนิดจิตแจ่มใสเนาะเพื่ออนาคตที่สดใสของเราโอเค ต่อมามาดูซิว่าวลีเด็ดๆในสคริปต์ของวันนี้มีอะไรบ้างประโยคที่หนึ่ง Mom bought a big birthday cake for me on my birthday. Mom bought a big birthday cake for me on my birthday. แม่ได้ซื้อเค้กวันเกิดมาให้ฉันในวันเกิด เห็นไหมคำว่า birthday cake แปลว่าเค้กวันเกิด โอเค ต่อมา Be sure to get the work finished before next month. Be sure to get the work finished before next month.
ขอเธอต้องมั่นใจนะว่างานของเธอเนี่ยจะเสร็จก่อนเดือนหน้าคำว่า be sure แปลว่าขอให้มั่นใจนะ ขอให้แน่ใจเนาะ เราจะใช้คำว่า make sure ก็ได้ มันใช้ได้เหมือนกัน เอ่อ make sure to, make sure you get no make sure you get the work done before next month หรือ be sure you get the work done before next month เนาะใช้ได้เหมือนกันค่ะ โอเค ต่อมา Please blow out all the candles. Please blow out all the candles. ก็คืออย่าลืมเป่าเทียนให้เออเออเธอต้องเป่าเทียนให้หมดนะจ๊ะ ก็คือ blow out แปลว่าเป่าให้หมดนะคะเอ่มต่อมามีอีกนิดนึงวลีและวลีเด็ดๆ และสำนวนในที่นี้มีอะไรบ้าง อ่าโอเค ต่อมา Don't forget to make a wish before you eat the cake. Don't forget to make a wish before you eat the cake. อย่าลืมที่จะอธิษฐานก่อนที่เธอจะกิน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 เค้กอันนั้นเนาะ ก็คือ make a wish ในที่นี้แปลว่า อธิษฐาน โอเค ต่อมา All the candles went out. All the candles went out. ก็คือเทียนทุกเล่มเนี่ยถูกเป่าหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อมา May all your wishes come true. May all your wishes come true. ขอให้ทุกสิ่งที่เธอปรารถนา สิ่งที่เธอปรารถนาเนี่ยเป็นจริงนะคะ โอเค พี่น้องคะสำนวนและวลีเด็ดๆของเอ่อสคริปต์ในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้เมื่อตะกี้เนี่ยตอนแรกที่เราขึ้นต้นมาเนี่ยจำได้ใช่ไหมว่าครูเต๋าได้เอ่ยไว้ว่าไฮไลท์ของสคริปต์วันนี้ก็คือ may you แล้วก็จุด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 โอเค แปลว่าขอให้จุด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 เรามาดูซิว่าคำว่า may เอ่อ no ประโยควลีที่หรือประโยคเอ่อที่ใช้ may you เนี่ยมันมีอะไรได้บ้าง มาดูทาดาโอเค ประโยคที่หนึ่ง May all your wishes and dreams come true. May all your wishes and dreams come true. เราจะเห็นว่าคำว่า may กับ you เราสามารถใช้ your เข้ามาแทนก็ได้ แล้วตรงกลางเนี่ยเราเอาคำ adjective มาเอ่อแซมตรงกลางก็ได้เนาะโอเค อย่างประโยคนี้ May all your wishes and dreams come true ก็คือ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอปรารถนาและฝันใฝ่ฝันไว้นั้นเป็นจริงขึ้นมานะจ๊ะ ประโยคต่อมา May your everyday be filled with joy. May your everyday be filled with joy. อันนี้ก็คือเห็นไหมเห็นมี may แล้วก็ your ไม่ต้องมีอะไรมาเติมอยู่ตรงกลางอยู่คั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง may กับ you ก็ได้นะคะ ขอให้ทุกวันนี้ทุกวันของเธอเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะจ๊ะ เราสังเกตคำว่า fill F I L L E D เห็นไหมว่า filled ในที่นี้เติม ed เพราะตามหลัง verb จำได้ไหมเมื่อวานนี้ เราก็มี be แล้วก็เอ่อกริยาที่ตามหลัง verb ก็เป็น วี สาม นะจ๊ะ ต่อมา May he rest in peace. May he rest in peace ก็คือขอให้เขาไปสู่สุคติเถิด ประโยคนี้ครูแต๋วพูดแล้วก็เศร้ามาก เพราะว่าเพิ่งเสียเพื่อนรักไป เมื่อไม่นานมานี้รักมาก ทำงานด้วยกันมาสี่ห้าปีแล้วสนิทกันมาก เป็นเพื่อนครูด้วยกันนะคะ เป็นคนอังกฤษเสียอย่างเออเออด้วยหัวใจฉับพลันร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรโอเค ไม่พูดถึงแล้วก็ขอให้เพื่อนจงไปสู่สุคติเถิดด้วยรักและคิดถึงมิลืมเลือนต่อมาประโยคสุดท้าย Wishing you many happy returns on your birthday. May you have many many more joyous days. Wishing you many happy returns on your birthday. May you have many more joyous days. ก็คือขอให้คุณมีความสุขมากๆในวันเกิดนี้ และขอให้มีวันที่ร่าเริงเช่นนี้ตลอดไปนะคะ โอเค เอ่อ ประโยคที่เราใช้ may you เนี่ย ก็ครูแต๋วก็ยกตัวอย่างมาให้เราได้เรียนรู้เอ่อเอ่อเพียงแค่นี้ในในในของเอ่อคลิปวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะรู้มากกว่านี้ก็เอ่อติดต่อมามาคุยหรือว่ามาจองชั่วโมงเรียนได้เนาะอ๋อนิดนึงคำว่า may ในที่นี้ไม่ใช่ในที่นี้แหละ ก็คือคำว่า may จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน modal verb เนาะซึ่งมันจะต้องตามหลังด้วย วี หนึ่ง ทีนี้วิธีการใช้ modal verb เนี่ยใช้ยังไงครูแต๋วอาจจะนำเสนอในครั้งต่อไป แต่ว่าถ้าใครรอไม่ได้เนี่ยก็มาเรียนกับครูแต๋วได้นะคะ จะติดต่อกับครูแต๋วได้ยังไง เยอะแยะมากมายก่ายกองวิธีที่จะติดต่อ โอเค มาดูครูแต๋วมีเอ่อ YouTube เป็นของตัวเองเนาะมีช่องของตัวเองด้วย ก็เพิ่งโหลดลงไปเมื่อเอ่อเมื่อวานนี้ที่เพิ่งโหลดแบบลงไปเอ่อสักประมาณหนึ่ง ให้เราพิมพ์คำว่า Awesome English Online with ครูแต๋วอย่าลืมคำว่าครูแต๋วใช้ภาษาไทยนะจ๊ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาอันนี้ก็คือเป็น channel ของครูแต๋วเอง ต่อมาใน Facebook ก็คือ English Condo ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันเป็นชื่อว่า Baan Kru Taew ซึ่งมันมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนมาใช้ชื่อนี้ แต่ว่าประเดี๋ยวพอได้ครบกำหนดแล้วก็จะเปลี่ยนกลับไปใช้ชื่อเดิม เพราะว่ารักชื่อนั้นคิดถึงชื่อนั้นเพราะมันเป็นชื่อที่เอ่อพ่อแม่ตั้งให้เนาะตั้งแต่เกิด โอเค ต่อมาถ้าเป็นในเพจก็คือ English Passport โดยมีสโลแกนว่า Learning English is the passport to your future นั่นก็คือว่าการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นหนทางที่นำไปสู่อนาคตที่สดใสของเรานะคะ หรือถ้าใครจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ pintip.suwannasiri หรือโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สาม แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า การเรียนภาษาอังกฤษกับครูแต๋วเนี่ยเป็นการส่วนตัวก็ดีหรือว่าจะเรียนเป็นกลุ่มก็ดีเนี่ยจะบอกให้ว่าจะได้ความรู้เยอะแยะมากมาย เพราะว่าครูแต๋วเนี่ยจะสอนครบทุกทักษะเลย ก็จะมีพูดอ่านฟังเขียนความเข้าใจไวยากรณ์สอนครบหมดเลย แล้วก็จะมีของแถมให้เยอะแยะมากมาย เรียนเรียนแล้วก็สนุก แต่ว่าเราอาจจะเห็นว่าในคลิปวิดีโอที่ครูแต๋วเอาลงไปโพสต์ในในใน Facebook หรือว่า ในเพจก็ดีเนี่ยมัน ไม่ค่อยได้มีอะไรสนุกมากมายนะเพราะเนื่องจากว่า เวลาที่เขาเรียนกันบางคนเขาต้องการแบบเข้มงวดใช่ปะก็ก็ก็ ก็ไม่ได้มีบทตลกอะไรมากมายนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามาเรียนแล้วสนุกค่ะเอ่อ ยังไงก็เอ่อติดต่อมาคุยกันเนาะแล้วก็จะรู้ว่ามันคุ้มมากๆเลยเรียนกับครูแต๋วอะเพราะว่า ได้รับ รู้ทุกทักษะเลยแล้วราคาก็ไม่แพงด้วย แล้วก็ใครที่เป็นลูกศิษย์ครูแต๋วแล้วเนี่ยครูแต๋วให้ความช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีเหมือนกับลูกเป็นหลานของตัวเองเลยตั้งแต่ เอ่อเริ่มต้นจนจบเลยอะเนาะ โอเคนะคะ แล้วยังไงก็ครูแต๋วขอฝากพื้นที่ตรงนี้น้อยนิดกระจิตเล็กที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยฝากไว้ในในหัวใจของพวกเราด้วยละกันอย่าลืมเอ่อที่จะคิดถึงกันบ้างนะคะ แล้วพบกันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ